สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆครับ จริงๆคลิปนี้ผมทำไปรอบนึงนะ แต่เมื่อกี้กล้องมีปัญหา ครึ่งชั่วโมงต้องกลับมาทำใหม่ <laughs> อ่ะโอเค วันนี้ผมจะให้ดูวันนี้นะเอาใหม่ พระนี่นะครับ เป็นพระของคุณหมออินนะครับ อ่า ซึ่งคุณหมออินก็สะสมตามผมนะ แล้วเรามาลองดูกัน นี่นะครับ พระนี่นะ คราวนี้ผมจะบอกแนวทางการสะสมแบบนี้ให้ฟังนะครับ มันเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ เอาไว้ใช้ตรวจสอบดูได้นะครับ ว่าพระอันเนี้ยมีส่วนผสมของอะไรบ้าง ผมบอกให้เลยนะ ส่วนผสมมันไม่ใช่เป็นค่ามาตรฐานที่คุณจะเอาไปวัดพระที่มีหน้าตาเหมือนกัน แล้วส่วนผสมต้องเหมือนกันเป๊ะๆหรือใกล้เคียงกันมากๆ บางทีอ่ะมันมันได้เฉพาะเนื้อบางเนื้อนะ ผมจะให้ดูอันนี้ แต่ผมต้องบอกคุณหมอนะ ผมจำไม่ได้นะว่าสองใบเนี้ยเป็นขององค์ไหนกับองค์ไหนนะ แต่ค่าเขาใกล้กัน เห็นไหมครับ เอ จี คืออะไรครับครับ คือค่าเนื้อเงินนะครับ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด ค่าเฉลี่ยเหวี่ยงอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหก ซี ยู คือทองแดงคูเปอร์นะครับ มีส่วนผสมอยู่ที่ ห้าจุดแปดสาม ค่า ค่า ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ย ค่าเหวี่ยงของเออมันจะอยู่ประมาณค่าเท่ากันนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก อีกอันนึงนะครับ เนื้อเงิน เก้าสิบสามจุดสองหนึ่ง ใกล้เคียงกัน เนื้อทองแดง หกจุดเจ็ดเก้า ตรวจสอบที่ไหนครับ อ่า ร้านจิวเวลรี่ ดีโอสยาม นะครับ เห็นไหม เชื่อถือได้นะ ดีโอสยามเขาขายจิวเวลรี่อยู่แล้ว อ่ะ คราวนี้ ผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่า พระเนี่ยนะครับ ก่อนอื่น ผมจะให้คุณดูความเก่าของเหรียญนี้ก่อน วัดประยูรวงศาวาส ที่คุณบอกว่าเหรียญ เหรียญพระเหรียญเนี่ย เขาดูยังไง ดูง่ายๆอยู่สองอย่างคนถึงชอบกัน เพราะว่าเหรียญเนี่ยมันดูง่าย หนึ่งคืออะไรความเก่า สองคือการผลิต เหรียญเนี่ยเขาจะผลิตมาจากมาจากการแกะบล็อกหิน เอ้ย การแกะบล็อกเหล็ก บล็อกเหล็กก็คือเป็นแกะแกะมือแกะสด ฉะนั้นความคมเขาต้องมี พอคุณรู้ความคมปุ๊บ แบบนี้แท้ไหม แบบนี้แท้ไหมอ่ะ ตัวหนังสือหนาๆตั้งๆอย่างเงี้ย ความสึกแบบเนี้ย โดยเฉพาะตรงนี้นะครับ ผมจะให้คุณดูนะ พี่ๆเพื่อนลองสังเกตดูนะ เนี่ย สนิมเงิน เรามาลองดูแล้วจับจำสังเกตไว้นะ สนิมเงิน เห็นไหมนะครับ ไข่จากการจากการสัมผัสเห็นไหม สนิมเงิน หนาขนาดเนี้ย เห็นไหม แล้วห่วงธรรมชาติเห็นไหม จากการใช้จนสึก หูก็จะออกเฟ้อๆหน่อย แล้วคุณมาดูหลังเหรียญ เห็นไหม ดูหูเหรียญ ไม่ใช่เกิดจากการถอดหรือการทำซ้ำ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะลงกล้องพัน เอ็กซ์ ให้ดูนะ กล้องพัน เอ็กซ์ คืออะไรกล้องพัน เอ็กซ์ ก็คือกล้องแนวตั้งกล้องโทรศัพท์ก็คือมีกล้องที่มันเป็นแกน x กับแกน y แกน y คือถ่ายซ้ายและขวาของของของตัวรูปภาพได้นะโทรศัพท์เนี่ยเห็นไหมเขาจะจับโฟกัส ที่ขวาและซ้ายได้แต่กล้องพัน เอ็กซ์ มันจะจับเฉพาะแนวตั้ง พอมีจุดอะไรมาสักอย่างหนึ่งปุ๊บ มันจะไม่มีผลกับเขานั่นคือกล้องพัน เอ็กซ์ แต่เมื่อไหร่ที่เป็นกล้องแกน y พอมีจุดสัมผัสข้างๆมาปุ๊บเห็นไหมโฟกัสมันจะเปลี่ยนเห็นไหม สีมันจะเปลี่ยนเห็นไหม อ่าจากมือถือผมว่ามันเห็นแต่ผมไม่รู้ว่าทำคลิปไปแล้วมันจะเห็นแบบนี้หรือเปล่านะ คราวนี้ผมจะให้ดูอันนี้พอคุณเห็นแล้วนะว่าเหรียญเมื่อกี้ วัดประยูรวงศาวาสสร้างก่อน สองพันห้าร้อย คุณดูนะครับ การเล่นพระหล่อคืออะไรขอบกระด้งต้องมีความเก่าต้องได้การผลิตต้องมาจากแม่พิมพ์หุ่นแม่พิมพ์ของหุ่นเทียน หุ่นเทียนคืออะไรที่เซียนบอกที่เซียนบางคนมาบอกว่าเป็นเอ่อที่มีรูพุนๆเนี่ยเกิดจากเออขี้ผึ้ง reuse วัดนั้นก็ reuse วัดนี้ก็ reuse เหนื่อยเหนื่อยไหม พอคุณจำแต่ว่าแม่พิมพ์ต้องเนี่ยมีรูอย่างนี้คือแม่พิมพ์การใช้ซ้ำ ผมถามว่าคุณจะผลิตผ้าอะไรเยอะแยะมาใช้ซ้ำแต่คุณลองเปลี่ยนตรรกะการความคิดใหม่นะ ที่มันมีรูพุนเนี่ยมันคือเป็นทราย มีทรายละเอียดนะครับเพื่อที่ทำให้มันคลายความร้อนได้ดีทำให้แม่พิมพ์มันไม่ระเบิด นะฮะคราวนี้พระเนี่ยเวลาเขาทำหุ่นเทียนมาปุ๊บเนี่ย เขาต้องมีการทำนาทาน้ำขี้วัวเพื่อให้เวลาสำรอกมาแล้วปุ๊บเนี่ย ตัวแม่พิมพ์ที่เป็นดินไทยเนี่ยดินอ่อนเนี่ยเขาติดแม่พิมพ์ได้ดีขึ้นนะครับได้ไม่ได้ไม่ยุบตัวไปกับแม่พิมพ์ของ ตัวหุ่นเทียนที่ละลายออกไป นะฮะดินอ่อนแล้วก็แล้วก็ใช้ดินแข็ง นะครับมันถึงจะออกมามีรูปทรงอย่างนี้แล้วคุณดูดิความคมของเขา คมไหมอะดูคางดิเนี่ยดูขอบกระด้งดิ แล้วผมบอกนะ การทำเลียนแบบ คุณมองหา slope มีไหม บัวคมขนาดเนี้ย ทำเลียนแบบได้ไหม แล้วพอมีขอบข้างประกบแบบนี้คุณลองมาดูนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังใหม่ เห็นไหม เห็นไหมแล้วคุณดูความคมของขอบของขอบเนี่ยเห็นไหม แล้วคุณดูนะที่ผมเคยบอกอะ ขอบข้างเขาเนี่ยเห็นไหมคุณเห็นรอยประกบอยู่เส้นตรงนี้ใช่ไหมครับ ขอบข้างเขาเนี่ยจนถึงขอบขอบบัวเนี่ยเห็นไหม แล้วคุณไปดูด้านในดิขอบพื้นเนี่ยกับจมูกเห็นไหม เขาจะมีความสัมพันธ์กันเห็นไหม ความหนาวเขาจะประมาณนี้เท่ากัน แต่เวลาที่เป็นพระเลียนแบบ อันนี้คือพ่อเกิดวัดพันธุวงศ์ อ่า นี่ก็คือเหรียญที่หลวงปู่บุญไปร่วมปลุกเสกด้วยเห็นไหมคุณดูศิลปะเนี่ย เห็นไหมมีบัวเหมือนกัน แล้วคุณดูดิทำไมเขาแกะแม่พิมพ์มาไม่เหมือนกัน อ่ะแกะแกะแม่พิมพ์ได้แบบนี้งานเลียนแบบทำไม่ได้ครับพี่ๆเพื่อนๆมีแต่มีแต่พระเลียนแบบเอาแบบนี้ไปถอด แล้วคุณก็เอาแบบที่ถอดมามาบอกว่าแบบนี้เก๋ และผมถามว่าแล้วแบบนี้คมกว่าที่คุณเห็นกันไหมอะสวยไหมล่ะ อ่า ถูกไหมพอคุณเจอแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคุณก็ลองดูสังเกตดูดีๆอ่ะ พอการทำเลียนแบบปุ๊บเนี่ยเขาต้องกดพระลงไปครับคว่ำหน้าพระแล้วกดออกไปในซิลิโคนในสมัยใหม่ ซึ่งมีซึ่งมีตัววัตถุดิบสองตัวมาปั้นรวมกันและให้เกิดความนิ่มให้ตัวพอเวลาเย็นตัวปุ๊บเขาจะแข็ง พอตัวนี้นะครับ มีการมีการกดแม่พิมพ์ไปปุ๊บเนี่ยขอบข้างที่เป็นตัวประกบแบบนี้มันจะหายไป เห็นไหมขอบข้างมันจะหายไปเนี่ยตัวประกบเนี่ยเห็นไหมขอบข้างมันจะหายไป อ่า ถูกไหมเพราะมันจะเป็นคลื่นลงไปเลยเข้าใจไหมฮะ เวลาดึงออกมาปุ๊บเนี่ยคือ พื้นของเขาจะเป็นพื้นเรียบอยู่แล้วถูกไหมพื้นของของตัวซิลิโคนที่เราจะกดเป็นพื้นเรียบพอเขากดไปปุ๊บดึงออกมาด้านข้างมันก็จะเรียบตาม เข้าใจใช่ไหม ฉะนั้นพอคุณเห็นแบบนี้ มีขอบประกบแบบนี้อ่ะเรามาลองดูขอบประกบ อ่ะมาลองดูผิวพรรณพระกันด้านหน้าก่อนดีกว่า เห็นไหมครับเนี่ย เส้นสเกลก็มีเห็นไหมเนี่ยเส้นเส้นฉลากเนี่ยที่สเกลเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่เขาบอกเส้นเก้านาฬิกาหรือสิบนาฬิกาเส้นเนี้ย เนี่ยแล้วคุณดูสนิมที่เกิดขึ้น เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ สักครู่สักครู่ โอเครู้ละ เนี่ย พอคุณเห็นแบบนี้ดูนะคุณดูความคมนะครับ เห็นไหมคุณเห็นสนิมไหม สนิมเงินเนี่ยเห็นไหมครับ คุณเห็นร่องรอยของการถอดซิลิโคนไหมไม่มี เนื้อเงินเนี่ยพี่หมอคุณเออคุณหมอเขาได้ไปถามคุณหมออินได้ไปถามในที่ร้านว่าทำไมพระเขาออกสีเหลือง เขาบอกว่าเนื้อเงินเก่าเนี่ยจะมีจะมีวันหน้าที่ออกเหลืองนะอมเหลือง เห็นไหม แล้วคุณดูดิเห็นไหมเนื้อเกินที่ที่ที่ตรงที่ตรงอกเนี่ยเห็นไหมครับตรงเอวเนี่ยเห็นไหมเนื้อเกินเห็นไหมทั้งสองฝั่งเห็นไหม มันเกิดจากการหล่อโบราณเห็นไหม แล้วคุณดูรอยประกบ เห็นไหมมีการปาดหุ่นเทียนเห็นไหม แล้วคุณมาดูดิเนี่ยเห็นไหมรอยประกบยังอยู่เห็นไหมมีรูพุน เห็นไหมครับ เห็นไหมรอยประกบมีการเสริมหลังเห็นไหมแล้วมีการปาดหุ่นเทียน เห็นไหม แล้วคุณดูหลังเนี่ยเนื้อเงิน อ่ะคุณมาดูลายมือนะหลวงปู่บุญ เนี่ยลายมือหลวงปู่บุญ เนี่ยลายมือหลวงปู่บุญ ชัดเจนไหม อ่า เห็นไหม ที่คุณมักจะได้ยินว่า พระคนอื่นจะดูเก๊ยังไงถ้าเกิดเขาดูแท้เขาเช่า แล้วผมถามว่า พอเวลาคุณเช่าพระคุณบอกว่าเป็นเนี่ยเป็นพระแท้แต่ต้องแท้จริงๆนะไม่ใช่เก๊อุปโลกกันมาเองนะ ผมถามว่า พอคุณเจอแบบเนี้ยเขาก็บอกพระคุณเก๊เอ้ามึงแท้ตาเดียวเขาเก๊กันทั้งจังหวัดทำไมมึงดูแท้มึงบอกพระมึงแท้ ถูกไหมมันไม่ได้ดิ อ่ะ แล้วผมถามว่าคุณเล่นพระกันแบบ ถ้าคุณดูว่าแท้เนี่ยแล้วคุณศึกษาความเก่ามาเป็นแบบเนี้ยนี่คืออีกองค์นึงนะครับ คุณหมอบอกว่าหมดไปเยอะแต่ขอไม่พูดเท่าไหร่ก็คงไม่ไม่เยอะมากหรอกคุณหมอคุณหมอได้สวยแล้ววะ ผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> ไม่พูดเรื่องนั้นดีกว่าเนาะ ข้ามไป เห็นไหมคุณเห็นรอยรอยฉลากไหมที่บัว คุณดูสนิมเงิน คุณดูผิวดิผิวความพุนเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวขอซูมออกก่อนนะครับ เห็นไหม ดูดิ คมไหม เห็นไหมดูขอบกระด้งดูความคม เนี่ยดูดิ คมปุ๊บขนาดเนี้ยเนี่ยเนี่ยดูดิ ถ่ายเนี่ยผมส่องเร็วๆนี่เขาบอกว่าเนี่ยแค่เคลี้ยงถ่านแค่เคลี้ยงผ่านก็รู้แล้วว่าแท้แล้วคุณดูดิเนี่ย แท้ไหมเนี่ยดูดิ เร็วๆให้ดูเงี้ยแท้ไหม สวยไหม แท้เนี่ยไม่ใช่ว่าแท้แบบที่เขาเรียกว่าสากลมันอย่างนี้ของคุณมันไม่แท้มันไม่สากล ความเก่าเนี่ยมันเก่า การผลิตเนี่ย การผลิตเนี่ยมันเป็นการผลิตแบบหล่อโบราณ ถูกไหมฉะนั้นมันไม่เก๊โอเคไหมครับ อ่ะ เรามาลองดูใหม่ เห็นไหม ขอบข้างเหมือนองค์เมื่อกี้เลยไหม คราวนี้การการทำหุ่นเทียนขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มีในกอในขอในคอเนี่ยคนเดียวมันทำมันทำไม่ทันหรอกครับถูกไหมเวลามันมีมันมีจำกัด เขาในกอก็ช่วยกันกดอ่ะในกอกดมาปุ๊บเสริมหลังมาปุ๊บกดหุ่นเทียนขึ้นมาไปเสริมหลังเพื่อให้เสียบพอเสียบช่อชนวนได้ ถูกไหมหรือท่อทางน้ำ พอในกอกดปุ๊บในกอเสริมหลังในกอเสริมบางในขอเสริมหนาคุณจะบอกว่าคนที่เสริมบางเป็นพระแท้คนที่เสริมหนาเป็นพระเก๊มันไม่ได้คุณต้องดูมวลรวมด้วยถูกไหม ดู เห็นไหม รอยประกบ เห็นไหมครับ คุณมาดูช่อชนวน เห็นไหม มันเป็นรอยเนื้อเกินนะมันจะดูเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมๆเลยนะ อ่าดังนั้นตรงนี้ไม่ใช่สาระสำคัญ เห็นไหม เห็นไหมครับเนื้อเกินเห็นไหมเนี่ยรอยประกบคุณเห็นรอยประกบไหม เนี่ย อืม แล้วคุณมาดู อ่ะ เห็นไหม หุ่นเทียนนะเขามีหลายตัวเห็นไหม หุ่นเทียนนะเขามีหลายตัวเห็นไหมมันจะมีซอกที่จักรแลคมๆเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมแล้วคุณดูที่เนี่ยคุณดูที่มือเห็นไหมมีเส้นของสองเส้นเนี่ยคมๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ผมถามว่าอย่างเงี้ย คุณไปถอดพิมพ์มันถอดไม่ได้เนี่ยสองเส้นเนี้ย มันจะไม่คมแบบนี้คุณเห็นไหมเนี่ย แล้วคุณไปดูจุดตัวสองนี่มีไหมเนี่ยแล้วคุณไปดูนี่เม็ดกระเด็นเนี่ยเม็ดกระเด็นที่อยู่ในร่องเนี้ย คือ พอมันมีการกดซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีเศษวัสดุอยู่เนี่ยอยู่ในเนี่ยเห็นไหมเห็นเม็ดเม็ดเม็ดเนี่ยเจ้าสัวสองก็มี แล้วผมถามว่าสุทนบอกว่าเจ้าสัวสองเป็นการทำซ้ำ ไม่ใช่การแกะแม่พิมพ์ใหม่ แล้วผมถามว่าเม็ดพวกนี้มาได้ยังไง แล้วถ้าเกิดว่าพระเจ้าสัวเนี่ยมีการเชื่อมหูมาหมด ทำไมพระที่สุทนไปลงหนังสือลานโพเนี่ย ทำไมของเขาเนี่ย เห็นไหมเจ้าสัวสองก็มีรอยบีบหูเหรียญข้างบนตรงเนี้ยเห็นไหม ทำไมเจ้าสัวสองก็มีแล้วเจ้าสัวสองเนี่ยเขามาแต่งทำเพราะเจ้าสัวสองเนี่ยเขาเป็นการกดหน้านะในในในตัวนี้เลยแล้วก็ทำหูขึ้นมาเพิ่มต่างหาก มันถึงเห็นร่องรอยตรงเนี้ยบีบตรงเนี้ยในเจ้าสัวสอง เข้าใจไหมครับ เรามาลองดูหลังดูรอยจานหลัง แล้วผมถามว่า เนี่ยลายมือเห็นไหม ตัวเทาะ เดี๋ยวซูมให้หน่อย เห็นไหมเนี่ยลายมือหลวงปู่บุญ ลายมือเดียวที่ผมตรวจผ่านของพระหลุดอ่ะพี่พระหลุดอ่ะเห็นไหมแล้วผมถามว่าเจ้าเหรียญเจ้าสัวเนี่ยที่คุณเล่นกันอยู่เป็นล้านเนี่ย กับเจ้าสัวสองเนี่ยคุณถามว่าคุณเคยเห็นยันตัวนี้ไหมพุทโธอรหังภควานชาลิติอ่ะ คุณก็ไม่เคยเห็นแต่ทำไมในเหรียญผมมีอ่ะ อ่ะผมคุณบอกเหรียญผมเก๊นะอ่ะเดี๋ยวผมจะถามอย่างนี้ แล้วผมถามคุณว่าที่คุณบอกว่า มีพี่บางท่านนะบอกว่าในพศสองสี่สี่สี่เนี่ยมีการสร้างพระชัยวัดหลวงปู่บุญโดยมีอาจารย์พา หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน สังฆราชแพรอาจารย์พาวรคังมาร่วมกันปลุกเสกผมถามว่าลายมือพวกนี้ ผมพูดเลยนะลายมือพวกนี้บางองค์เนี่ยที่ลายมือไม่เหมือนแบบนี้คุณจะตีเป็นผู้ท่านก็ได้เกจิยุคนั้นก็ได้แต่มันไม่เก๊คุณลองดูนะพอผมเทียบให้คุณดูกับวัดประยุรวงศาวาสที่ความเก่าเท่ากัน เดี๋ยวผมลงกล้องพันเอกให้ดูนะ พอคุณเห็นแบบนี้แล้วความเก่าเท่ากันใช่ไหมครับ แล้วผมถามว่าแบบเนี้ย มันจะไม่ใช่วิธีการผลิตที่มันถูกต้องได้ยังไง นึกออกไหม อ่ะแล้วพอลายมือพวกนี้มันไปเกิดอยู่ในเหรียญเหรียญเจ้าสัวสองเนี่ยแล้วคุณเคยเห็นที่เขาขายกันอยู่อ่ะมีจานลายมือนี้เอ้ยมีจานอักขระพวกนี้ไหมพุทโธอรหังพระควานชาลิติมีแต่คุณสุทนบอกว่าเนี่ยคือไอ้นี่นี่คือยันโภคทรัพย์ แล้วมันมาจากไหนอ่ะ เออเมื่อเคยเห็นมีตำราเล่มไหนมีมียันตัวนี้ก็มีแต่พระชุดนี้ ถามว่าความเก่าจากยันเนี่ยมันทำจานใหม่ได้ไหมคุณลองคิดดูนะ สนิมตัวนอกไอ้พึ่งนะรอยจานเนี่ยตัวปิ้นของรอยจานเนี่ย มันจะต้องไม่ปิ้นใหม่ถูกไหมฮะมันจะต้องเป็นปิ้นแล้วสนิมของเขาเนี่ยความคมของตัวปิ้นจะต้องไม่มีแล้วเพราะมันเก่า แล้วสนิมที่อยู่ในร่องเนี่ยของรอยของรอยจานเนี่ยกับด้านนอกของผิวเหรียญที่ไม่ที่ไม่ได้เกิดรอยจานเนี่ยมันต้องเท่ากันแค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวพักผมจะไปเปลี่ยนสลับให้ดูกล้องพันเอกใหม่อีกรอบครับ อ่ะต่อไปเรามาดูนะครับ นี่คือเหรียญวัดประยูรวงศาวาส อ่ะ เห็นไหม แท้ไหมครับ เรามาลองดูเห็นไหมคุณเห็นผิวพื้นเหรียญไหม มีความพุนเห็นไหม จากการใช้เห็นไหมแต่ความเก่าเขาไปอยู่ประมาณนี้เลยเห็นไหมแล้วคุณดูสนิมนะ สนิมเงิน เห็นไหมครับ เห็นสนิมเงินที่เกิดขึ้นมาไหมหนาขนาดนี้ทับซ้อนขนาดนี้ พระก่อนสองพันห้าร้อยคุณเห็นไหม สนิมเงิน เห็นไหมครับ ดูให้ชินตาก่อนนะสนิมเงิน เสร็จแล้วผมจะให้ดูพระของหมออิน ว่าเป็นแบบไหน พอดีกล้องมันโดดไปโดดมาผมไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะ เห็นสนิมเงินไหม อ่ะ เนี่ยสนิมเงินเหมือนเหรียญ เอ๊ะเกิดจากอะไรนะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ที ดูนะเห็นไหมคุณเห็นสนิมเงินไหม เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย เนื้อเงินเก่าอ่ะมันจะออกอมเหลือง อันนี้คือร้านเขาบอกมานะ จากประสบการณ์ของร้านเราก็ต้องฟังเขาว่าเพราะเขาด้านนี้อยู่แล้ว แล้วคุณดู เห็นไหมครับดูสนิม สนิมของเนื้อเงิน เรามาลองดูดูหลังเหรียญ มาดูรอยปิ้น คุณเห็นไหม ในพื้นเหรียญเห็นไหมรอยปิ้นเขาอะ เห็นไหมรอยปิ้นของตัวโลหะเห็นไหมมันไม่มีความคมเห็นไหมมันหมดความคมไปนานแล้วเห็นไหม แล้วคุณดูสนิมโลหะดิข้างนอกกับข้างในเนี่ยเท่ากันเห็นไหม ความกระดำกระด่างของโลหะเนี่ยเห็นไหมให้เรียกอย่างนี้ก็ได้เห็นไหม มันเท่ากันเห็นไหมครับ มันคือเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเพราะว่าเหรียญมันมีความเก่าเดียวกับรอยจาน อ่ะเรามาลองดูอีกเหรียญหนึ่ง คุณดูความพุนของผิวเหรียญ เหมือนกับเหรียญหลวงเอ่อวัดประยูรวงศาวาสเมื่อกี้ไหม คุณดูความพุน นี่คืออีกเหรียญนึงนะ เห็นไหม อ่ะคุณดูดิความเก่าเห็นไหมเป็นตามุ้งเลยเห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ย คุณจะมองเป็นปานดำเป็นอะไรก็ได้นะ คุณดูดิเห็นไหม คุณดูดิเห็นไหมเห็นไหมสนิมเงินเขาดำอย่างนี้แล้วอะ เขามีความพรุนนะความเก่าของเขาแล้วอะเนี่ยเห็นไหม ถ้าล้างเอาสนิมออกคุณจะเห็นแล้วเนี่ยจะเป็นลายมุ้งเลย เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมครับ เนี่ย แล้วมันไม่แท้ตรงไหนการผลิตแบบเนี้ย ขออภัยขออภัย เห็นไหมคุณดูดิเนื้อเงินเก่าจออมเหลือง คุณลองไปถามร้านจิวเวลรี่ก็ได้ ร้านที่เขารับซื้อเครื่องเงินเก่าอ่ะเห็นไหมคุณดูสังเกตดิชามเก่าสมัยก่อนที่เขาลงลงในคลิปขายกันนะมันจะขัดแล้วมันจะออกเงามันจะออกขาวอมเหลืองเนี่ยก็คือเนี่ยเนื้อเงินเก่าแล้วผมถามว่าคุณเอาเงินเก่ามาหลอมทำพระตอนเนี้ย หรือสิบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่เก่าตอนนี้คุณดูดิเห็นไหม การแตกเป็นลายมุ้งให้เนี้ย เนี่ยคุณดูดิแล้วเนี่ยถ้าล้างมานะโอ้โห เก่าเลยแหละ เนี่ยคุณดูดิเห็นไหม แล้วคุณมาดูหลังเหรียญตรงนี้ เห็นไหม คุณดูความพุนของเนื้อหลังนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยแล้วคุณดูรอยปิ้นเห็นไหม เห็นไหมครับเดี๋ยวแป๊บ พอสีมันโฟกัสหลายอย่างแล้วมันจะสะท้อนนี่เนี่ยมันจะค้างเนี่ยคุณดูดิเห็นไหมรอยปิ้นมันไม่มีความคมเลยเห็นไหมสีสนิมเขาเท่ากับตัวนอกเห็นไหมครับเท่ากัน เห็นไหม อ่าโอเค ก็ตามนี้ พอคุณเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย ก็อยู่ที่พี่พี่พี่เพื่อนๆทั้งหลายแล้วล่ะ จะเลือกเชื่อผมไหม ก็ต้องขอบคุณคุณหมออีกทีนะครับที่ให้ยืมพระมาทำเป็นความรู้ ให้กับคนที่เชื่อนะใครที่ไม่เชื่อไม่ได้เชื่อว่าพระผมแท้นะหรือพระคุณหมอแท้นะใครที่เชื่อในการผลิตแบบนี้และความเก่าแบบนี้ที่อิงเป็นมาตรฐานก็คือความเก่าและการผลิต เจอก็สะสมครับเห็นไหม ผมสะสมในความเก่าคุณหมอก็เช่นกันคุณหมอกับผมไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะ แต่คุณหมอเองอ่ะเขาก็ศึกษา เขาก็ไปถามที่คุณพ่อเขาคุณพ่อเขาบอกแบบนี้มันมันไม่เก๊หรอก เห็นไหมแล้วคนเราอ่ะผมถามว่าถ้าวันนี้รถผมนะมีรอยเฉี่ยวชนของปีที่แล้วกับปีนี้ ผมถามว่าให้พี่กับเพื่อนให้พี่ๆเพื่อนๆดูอะ ว่ารอยเนี้ยมันอันไหนรอยเก่ารอยใหม่คุณก็รู้ว่าไหนมันรอยเก่ารอยใหม่ ถูกไหม ถ้าผมไปตัดต้นไม้สองต้นต้นหนึ่งผมตัดเดือนที่แล้ว ต้นหนึ่งผมตัดเดือนนี้ อ่ะ คุณดูรอยเก่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าต้นไหนตัดก่อนตัดหลังถูกไหมเพราะคุณดูอะไรคุณดูในการเสื่อมสภาพของต้นไม้ที่มันโดนตัดต้นไม้แล้วมันตายถูกไหมต้นนี้น่าจะตายมาก่อนต้นนี้คุณก็ดูคุณก็รู้ฉะนั้นคุณอย่าพูดเลยว่าคุณดูความเก่าไม่เป็น แค่คุณไม่กล้าพูดเองว่าไหนมันเก่ากว่าไหนแค่นั้นเองครับ นะครับก็หลังจากนี้ก็ขอให้ศึกษาสะสมกันอย่างสนุกสนานนะครับงั้นปิดท้ายคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ